ไม่มีใครไม่ชอบคัพเค้ก ผมจะทำคัพเค้กที่มีรสชาติของทีรามิสุตั้งชื่อว่าคัพเค้กทีรามิสุแล้วกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำตัวเค้กกันก่อนเลยดีกว่า เพราะตัวเค้กของเราเนี่ยจะต้องอบนะครับ เราจะมีส่วนผสมของแห้งนะครับ ได้แก่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ผงฟูเนี่ยจะใช้เยอะนิดนึงครับสำหรับสูตรนี้ ผมใช้ผงฟูทั้งหมด หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ ร่อนลงในโถผสมครับ หลังจากที่เราร่อนของแห้งเสร็จแล้วนะครับ ส่วนประกอบต่อไปที่เราใส่ลงไปได้เลยน้ำตาลทรายครับ แล้วเราก็นำทั้งหมดเนี่ยครับไปใส่ในเครื่องผสมอาหารนะครับ นอกจากของแห้งนะครับ เราก็จะมีส่วนประกอบที่เป็นของเหลว มีนมครับผม มีไข่สองฟอง นอกจากนั้นนะครับก็มีกลิ่นของกาแฟครับ เพราะเวลาเราทำทีรามิสุเนี่ยครับ ปกติแล้วเขาก็จะใช้กาแฟเอสเปรสโซ่ลงมาเป็นส่วนประกอบเอาไปชุบตัวเค้กนะครับ วันนี้เพื่อการประหยัดเวลาผมเลือกใช้เป็นกลิ่นกาแฟ ซึ่งกลิ่นกาแฟตัวเนี้ยนะครับเป็น Pure Extract นั่นก็หมายถึงว่าสกัดจากกาแฟแท้ๆ ดังนั้นเราไม่ต้องใช้เยอะมากมายครับ เอาแล้วล่ะใส่ลงไปผสมใน ส่วนประกอบที่เป็นของเหลวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตีให้พอเข้ากันครับ ผมก็จะใส่ เนยลงไปครับ ลองดูนิดหนึ่ง ตอนนี้ส่วนประกอบของผมเนี่ยครับมีสภาพเป็นอย่างนี้ครับ พอเขาจับตัวเป็นลักษณะคล้ายๆทรายแล้วนะฮะ เราเปิดเครื่องครับ ใส่ของเหลวลงไปครับผม พอใส่ลงไปหมดแล้วเราค่อยเร่งความเร็วนิดนึงครับ เข้ากันดีก็เสร็จแล้วครับ เปิดเตาอบไว้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับ คัพเค้กของเราออกมาด้านหน้าจะได้ไม่เบี้ยวนะฮะ ระหว่างที่เค้กอยู่ในเตาอบนะครับ เดี๋ยวเรามาทำตัวคัสตาร์ดกันดีกว่าครับ เรามีนมผงกาแฟใส่ไปเลยครับ ที่เหลือเราก็จะใช้ไข่สองฟอง แต่เราจะใช้แต่ไข่แดงเท่านั้นครับในการทำคัสตาร์ด หลังจากนั้นนะฮะน้ำตาลก็ ยี่สิบห้า กรัมครับ ตีให้เข้ากันครับ พอตีให้เข้ากันแล้วนะครับ แป้งอเนกประสงค์ครับ หนึ่งช้อนชา แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนชา ส่วนผสมของนมร้อนแล้วนะครับ ยกออกมาจากความร้อนเทลงไปแค่ครึ่งเดียวพอแล้วครับ อีกครึ่งหนึ่งทิ้งไว้ในหม้อ เมื่อเข้ากันแล้วเทกลับลงไปครับ ตั้งไฟครับ แล้วก็ตีให้ข้นขึ้นเป็นคัสตาร์ดครับ เอาแล้วล่ะ เอาออกจากความร้อนครับผม ไวท์ช็อกโกแลตสับนะครับ ใส่ลงไปเนี่ยนะฮะ คนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับใส่ลงในถ้วยผสมนะฮะ เอาละครับเราจะพักให้เย็นลงนะฮะจะพักที่อุณหภูมิห้องหรือใส่ตู้เย็นก็ได้สำหรับตัวหน้าที่อยู่ด้านบนนะครับ มัสคาโปนชีสครับผม คนให้ตัวมัสคาโปนชีสแตกตัวดีนะครับแล้วก็ใส่คาลัวนะฮะ คนให้เข้ากันดีครับก็จะได้ชีสมัสคาโปนนี่นะฮะที่มีรสชาติของคาลัวเป็นแบบนี้นะครับอ่ะเราพักไว้ก่อนนะครับในอีกภาชนะหนึ่งนะฮะเรามีครีมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เราใส่ไอซิ่งลงไปนะครับ สิบห้ากรัมครับหลังจากนั้นก็ตีให้ฟูดีครับ นี่ครับตั้งยอดเลยนะฮะสีขาวเนียนเชียวผมก็เอาครีมเนี่ยครับมาผสมกับมัสคาโปนครับคนเบาๆนะครับเพราะว่าถ้าเราคนแรงเกินไปตัวครีมจะแตกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็พักเจ้าตัวคัพเค้กเนี่ยฮะให้ตัวเค้กของเราเย็นสนิทดีก่อนครับเอาละครับสำหรับตัวเค้กนะฮะผมใช้ที่เจาะเอ่อเพื่อดึงตัวเนื้อเค้กออกเล็กน้อยนะครับคัสตาร์ดที่เราทำไว้ครับ สิ่งที่จะขาดไม่ได้สำหรับทีรามิสุนะครับโกโก้ครับเราแต่งหน้าด้วยโกโก้เยอะๆครับ แต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตก้านบุหรี่นะครับหรือช็อกโกแลต cigarette นะครับขึ้นมาก็สวยงามทันทีครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบหวานๆที่พลนำมาฝากครับกับ คัพเค้กทีรามิสุครับ